ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2568 การปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม ต้องทำความเข้าใจกับตัวเองให้มาก เราไปอยู่ที่ไหนเอาตาไปด้วย เอาหูไปด้วย เอาปากไปด้วย เอาใจไปด้วย เอาขันธ์ห้าทั้งหมดนี้ไปทุกหนทุกแห่ง แล้วเราอยู่ที่ไหน เราก็ประกอบอาชีพ ประกอบหน้าที่การงานให้มันเป็นความสุข ทั้งปัจจุบันและอนาคต
เราไปให้ความสำคัญในการเข้ามาและออกไป เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวของเราว่าเราไปอยู่ที่ไหนเราก็เอาใจไปด้วย เอาตาไปด้วยเอาหูไปด้วย เอาปากไปด้วยเอาใจไปด้วย เอาขันธ์ห้าทั้งหมดนี้ไปทุกหนทุกแห่ง แล้วเราอยู่ที่ไหนเราก็ทำประกอบอาชีพประกอบหน้าที่การงาน ให้มันเป็นความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคต ปัจจุบันเราก็ทำให้มันเกิดความสุขขึ้นมา อนาคตข้างหน้ามันก็มีความสุข คำพูดคำนี้เณรนะ เขาแสดงธรรมให้เราฟัง เราถามเขาว่าตอนเราไปอยู่วันที่3นะมั้ง เราเข้าไปวัดป่าอุดมสมพร น่าจะเป็นวันที่3พอเราขึ้นไปส่งน้ำหลวงปู่ ส่งน้ำเสร็จเราก็ออกมานั่งข้างนอก เณรมันถวายยา มันจัดยาอยู่หลวงปู่ยังไม่ออกมาเนาะเราก็เลยถามมันว่าเณรหลวงปู่สัญญาอะไรบ้าง เณรมันว่ายังไง เณรมันว่าครูบาเอาตามาด้วยไหม เอาหูมาด้วยไหม เอาใจมาด้วยไหมมันว่า หรือเอาแต่ปากมากินอย่างเดียว เณรมันว่าอย่างนั้น โอ้โห เราอยากจะร้องไห้ดังๆ เราเกิดมาไม่เคยได้ยินคำพูดคำนี้ว่าใครจะมาพูดกับเราว่าเราไม่มีตาไม่มีหู เราไปอยู่ที่ไหนก็ตามไม่เคยทำให้ ความหนักอกหนักใจของเจ้าของบ้าน ของเจ้าของสถานที่ ที่เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเราไม่เคยคิด ว่าเราจะทำให้เป็นที่หนักใจเขา แต่เนรมันพูดบอกว่าครูบาเอาตามาด้วยไหม เอาหูมาด้วยไหม เอาใจมาด้วยไหมไหว ก็หมายความว่าเราไม่ให้ความสำคัญ ในการเข้ามาและออกไป เรายังทำตัวอยู่ในพุทธศาสนา เรายังทำตัวในหน้าที่พลเมืองศีลธรรม ถ้าหากเราทำตัวอยู่ในเป็นผู้ที่มีหน้าที่ ในฐานะที่เราเป็นบริษัทสี่ ในความเป็นฐานะของบริษัทสี่นี้เราจะทำอะไรบ้าง เราจะทำเพื่อใคร มันก็รู้อยู่แก่ใจของเรา การที่เราเข้ามาศึกษา ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า หมายความว่าเราจะศึกษาตามแนวทางที่ท่านพาข้ามวัฏฏะ ไม่ได้เป็นเรื่อง เล็กน้อยนะ เราจะข้ามวัฏฏะ เราจะไม่เป็นคนท่องเที่ยวในโลก เพราะในโลกมนุษย์อยู่ด้วยความแร้นแค้น อยู่ด้วยความขาดแคลนอยู่ด้วยความเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน สัตว์โลก คนมีอำนาจมากก็จะเอาเปรียบคนมีอำนาจน้อย นี่เป็นธรรมดาของสัตว์โลก ตัวใหญ่ก็จะเอาเปรียบตัวเล็ก เป็นธรรมดาของสัตว์โลก เพราะ พระพุทธเจ้าถึงว่าอยู่ด้วยความแร้นแค้น อยู่ด้วยความเหี่ยวแห้ง อยู่ด้วยความอับเฉา ดังนั้นก็เลย นำพาสัตว์โลกออกจากวัฏฏะ สร้างบารมีเพื่อจะขนสัตว์ออกจากสัตว์โลกออกจากวัฏฏะ ความคิดเริ่มต้นของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย นับถอยหลังไปเมื่อ20 อสงไขย ท่านเคยเกิดเป็นเจ้าหญิง ในเมือง พาราณสี แล้วก็มี พี่ชายคือพระเศรษฐาของท่าน ได้จตุนิมิต แล้วก็ออกบวช เป็นพระพุทธเจ้าชื่อว่าทีปังกร ใน20อสงไขยนี่ มีผู้เจ้าทีปังกรองค์หนึ่งองค์แรก มีอายุไขอยู่100,000 ปี เป็นอายุไข ผู้เจ้าของเรานี้เกิดเป็นเจ้าหญิง ในเมืองนี้ เป็นน้องสาวของพระพุทธเจ้า ก็เลยไปขอพรจากผู้เจ้าว่า หม่อมฉันอยาก จะสร้างบารมี เพื่อจะเป็นพุทธะเหมือนกันกับพระเศรษฐาเหมือนกับพี่ชาย แล้วจะทำยังไง บอกว่าตั้งใจ รักษาศีลอุโบสถ ตั้งใจ ทำทาน ตั้งใจตั้งความปรารถนา หลังจาก ได้ไปปรึกษากับ พระพุทธเจ้าแล้วก็ มาตั้งใจ ขอพระราชานุญาตจากพระราชบิดา ขอทำทานสี่มุมเมือง แล้วก็ขอพระราชทานจาก พระพุทธเจ้าว่าจะขอ นำประทีปโคมไฟไปจุดที่ผู้เจ้าประทับแรมอยู่ที่ไหนก็ตาม จะจุดตลอดวันตลอดคืน ด้วยน้ำมันพันผักกาด ความปรารถนาคำว่าน้ำมันพันผักกาด ชื่อว่าสิทธัตถะ ขอให้ได้เป็นผู้เจ้าชื่อว่าสิทธัตถะ ในชาติสุดท้ายที่จะเป็นผู้เจ้า ตลอดอายุไข100,000 ปี ทำทาน ครั้งแรก ตอนเช้ามาก็ทำทาน ใส่บาตรกับพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย หรือพวกฤาษีชีไพรต่างๆก็เข้ามารับบาตร แล้วต่อไปก็ให้กับคนเดินทาง ต่อไปก็ให้กับคน ขาดแคลน ข้าวปลาอาหาร แล้วต่อไปก็ ของที่เหลือก็เอาให้กับสัตว์เดรัจฉาน ให้กับสัตว์เดรัจฉานให้กับสุนัขบ้างหมาบ้างไอ้ กาบ้างไก่บ้างไก่ป่าไก่เปื่อยอยู่ในที่เขามา รับทาน ทำอยู่อย่างนั้นแหละแสนปี จุดประทีปโคมไฟตลอด ให้มีแสงสว่างอยู่ตลอดวันตลอดคืน ในที่พระเจ้าประทับไปประทับที่ไหนก็ตาม เธอก็จะให้ข้าทาสบริวารไปจุด พระเจ้ามีอายุไขแสนปี นี่ได้เป็นชาติสุดท้ายที่ได้เป็นผู้หญิง หลังจากนั้นมาแล้วไม่เป็นได้เกิดเป็นผู้หญิงอีกเลย เกิดเป็นแต่ผู้ชายมาตลอดมา20อสงไขย ตั้งใจอยู่7อสงไขย แล้วก็มาออกปากอีก9อสงไขยว่าข้านี่จะต้องเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถึงได้รัฐพยากร16อสงไขย ได้รัฐพยากร ในสมัย ที่จะได้รัฐพยากรนี้ก็เป็น เศรษฐี ในหมู่บ้าน แห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นพ่อค้าเป็นอะไรต่ออะไรทำการค้าการขายจนได้เป็นเศรษฐี แล้วภายหลังมาก็คิดออกบวช ออกบวชเป็นดาบส บวชแล้วก็สึก สึกแล้วก็บวช6 ครั้ง พอ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็บวช พอถึงเวลาจะมาทำไร่ทำภูเก็บเกี่ยว ก็สึก สึกสึกบวชบวชอยู่นั่น6 ครั้ง พอครั้งที่6ผ่านไปวันนี้บวชคราวนี้ เอา ถั่วเอางา เอาเม็ดพันธุ์ผักถั่วงาต่างๆทิ้งลงในแม่น้ำหมด แล้วก็ จอบเสียม มีด เครื่องมือสำหรับที่จะทำไร่ทำภูทิ้งหมด ทิ้งลงไปในแม่น้ำหมดเลย แล้วบัดนี้ก็ตั้งใจบวช จนบำเพ็ญฌานสมบัติได้ ได้ฌานสมบัติ แล้วพอมีข่าวว่าพระเจ้าเกิดขึ้นในโลก พวกชาวบ้านก็มาชักชวนว่า ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตที่หมู่บ้านของพวกเรา ก็ไป ในฐานะที่เคยเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน พอไปเสร็จ แล้วก็นิมนต์พระเจ้า พระเจ้าองค์นี้ชื่อว่าทีปังกรเหมือนกันกับองค์กร มาแล้วบัดนี้ ก็พากันทำถนนหนทางทำอะไรต่ออะไรตกแต่ง บ้านช่องห้องหอ เพื่อจะให้เกิดความสะอาดตา ที่มันรกๆก็ให้ตาฤาษีทำ นี่ คนเริ่มเอาเปรียบกันมาตั้งแต่ครั้งนั้น ที่มันรกๆนี่ให้ตาฤาษีทำ เพราะตาฤาษีมันมีฤทธิ์ ตัวเองก็เป็นคน ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะชาวบ้านก็พูดกันอย่างนั้น ที่มันรกๆที่มันนั่นก็ให้ตาฤาษีทำ พวกเราเป็นคนนั่น แล้วอีก7 วันผู้เจ้าจะเสด็จ ก็ทำไม่มีกลางคืนกลางวันทำตลอดวันตลอดคืน เว้นเวลาฉัน พอผู้เจ้าเสด็จมาถึง มันยังเหลืออยู่ที่หน่อยหนึ่งที่มันเป็นน้ำคำ ยังทำไม่เสร็จ ก็พอผู้เจ้าเสด็จมาถึงก็ถวายบังคมผู้เจ้าว่าหม่อมฉันช้า ทำงานไม่ทันการ ขอให้พระผู้มีพระภาคเสด็จผ่านบนหลังไป นอนคว่ำหน้าลง กะว่าถ้าหากเราไม่ได้รัฐพยากรคราวนี้ เราจะไม่ลุกจากคลองน้ำตรงนี้ จะนอนให้มันแห้งตายอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าไม่ได้รัฐ พยากร ความปรารถนา พอสุดท้ายมาก็ พอพระเจ้าเสด็จผ่านไปเสร็จพระเจ้าก็หันพระพักตร์กลับมา ว่า สุเมธดาบสคนนี้ นิมนต์พระสาวกอย่าไปเดินบนหลังท่าน เพราะท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้า คือน้องชายเราตถาคต ก็บอกชื่อว่า พระสมณะโคดมโคตรแท้อะไรต่ออะไร บอกอายุไขบอกอะไรต่ออะไรเสร็จ ได้รัฐพยากร ไม่ลุกขึ้นมาถวายบังคมผู้เจ้านึกว่าจะได้ตรัสรู้วันพรุ่งนี้นะ แต่ยังต้องเดินทางไปอีก4 อสงไขย รวมกันแล้วเป็น20 อสงไขย ตั้งแต่ตั้งใจมาถึงออกปากถึงได้รัฐพยากร ได้รัฐพยากรแล้วยังต้องทำความเพียรไปอีก4 อสงไขย ใน7 อสงไขยได้ผ่านผู้เจ้ามา6 ไป 400,000 องค์ มา9 อสงไขยนี่ได้ผ่านผู้เจ้ามา 600,000 องค์ ทำบุญกับผู้เจ้ามามากมายเท่าไหร่ สี่อสงไขยนี้ ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติ หรือการบวชหรือการเข้ามาศึกษาธรรมะ คำสั่งสอนของผู้เจ้า ไม่ใช่มาครั้งนี้เป็นครั้งแรก เราเคยมาแล้วนับภพนับชาติไม่ได้ ว่ากันเป็นอสงไขยอสงไขย ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ให้แน่ใจตัวเองว่าเรามาจากฝ่ายสูง มาจากเทวโลกพรหมโลก เราไม่ได้มาจากฝ่ายต่ำ เราถึงมีนิสัยใจคอในการน้อมเอียงมา ในการประพฤติธรรม แต่ ในการประพฤติธรรมนั้นมันยังไม่สมควรกับธรรมเท่านั้นแหละ เราตั้งใจทำ แล้ววันหนึ่งข้างหน้ามันก็มาเป็นของเรา แต่ถ้าหากเราไม่ตั้งใจ เราไม่เอาจริงเอาจังกับตัวของเราเอง ล้มลุกคลุกคลานล้มแล้วไม่ลุกนี่มันปัญหา ถ้าล้มลุกคลุกคลานไม่มีปัญหาหรอกมันต้องลุกขึ้นมาสู้ ในการทำความเพียร วันนี้มีคน เขามาพูดว่า พรรษานี้ผมว่าจะเอาทำความเพียรให้เต็มที่สักทีวัน คนมาจาก เมืองนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่ายังไง ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติหรือผู้ที่ทำความเข้าใจ ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า อย่างพูดเรื่องสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่ง มันก็มีอยู่แล้วทั้งหมดเราไม่ต้องไปศึกษาใหม่อีกเลย แล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมีใครมาพูดให้เราฟังอีก เพราะเราฟังมาจน หูมันชาหมดแล้ว เรื่องธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าแนวทางการปฏิบัติ หูมันชาหมดแล้ว ใจมันด้านไปแล้ว ใจด้านนี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่หน้าด้านไปด้วยนี่โอ้โหหนักเลย ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติธรรมให้สมควรกับธรรมต้อง ทำความเข้าใจกับตัวเองให้มาก
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1